สวัสดีครับ เพื่อนนักเสี่ยงโชคทุกท่าน ผมทำคลิปเลขเด่นนี้เพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคสลากกินแบ่งรัฐบาล ซึ่งเป็นความเชื่อส่วนบุคคล ขอให้ผู้ชมทุกท่านโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เมื่อรับชมแล้วขอให้ช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง และขอให้รับชมตั้งแต่ต้นจนจบ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป ถ้าชมแล้วมีข้อคิดเห็นหรือมีคำถาม สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยนะครับ ก่อนอื่นเรามาดูรูปแบบของตารางก่อนกันนะครับ เริ่มจากแถวในแนวนอน เราจะนำผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาล มาวางเรียงกันตามแนวนอนนะครับ เริ่มจากงวดก่อนหน้า แล้วก็เรียงมาเรื่อยๆจนถึงงวดปัจจุบัน โดยแถวที่ 1 ถึงแถวที่ 6 จะเป็นรางวัลที่ 1 แถวที่ 1 จะเป็นหลักแสนนะครับ แล้วก็หลักหมื่น หลักพัน หลักร้อย หลักสิบ หลักหน่วย แถวที่ 7 จะเป็นแถวที่ 10 ถึงแถวที่ 18 จะเป็นเลขท้าย 3 ตัว โดยเรียงกันจากค่าน้อยไปหามาก เราจะนำเลขท้าย 3 ตัว ทั้งเลขหน้าและเลขหลังทั้งรวมทั้ง 4 ครั้งมาเรียงกันนะครับ สังเกตดูว่า 318 จะน้อยกว่า 589 589 จะน้อยกว่า 723 723 จะน้อยกว่า 870 นะครับ เราจะเรียงกันจากค่าน้อยไปหามาก ต่อไปแถวที่ 19 และแถวที่ 20 เป็นเลขท้าย 2 ตัวสำหรับคลิปนี้เป็นคลิปเลขเด่นสลากกินแบ่งรัฐบาล เด่นหลักหน่วยล่าง งวดวันที่ 16 พฤษภาคม 2564 ถูกมาแล้ว 8 งวดติดต่อกัน มาเริ่มกันเลยนะครับ เราจะใช้แถวที่ 2 บวกด้วยแถวที่ 3 บวกด้วยแถวที่ 6 บวกด้วยแถวที่ 13 แล้วก็บวกด้วยแถวที่ 13 คือบวกด้วยแถวที่ 13 2 ครั้งนะครับ ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่ บวกด้วย 6 ก็จะได้เลขเด่นตัวที่ 1 บวกด้วย 7 ก็จะได้เลขเด่นตัวที่ 2 บวกด้วย 8 ก็จะได้เลขเด่นตัวที่ 3 มาเช็คผลย้อนหลังกันก่อนเลยนะครับ เริ่มจากงวดวันที่ 17 เดือน 1 ปี 64 ก็จะใช้ผลของงวดก่อนหน้านั้น คืองวดวันที่ 30 เดือน 12 ปี 63 0 บวก 3 เป็น 3 3 บวก 8 เป็น 11 11 บวก 8 เป็น 19 19 บวก 8 เป็น 27 27 บวก 6 เป็น 33 ก็จะได้เลขเด่น 3 27 บวก 7 เป็น 34 ก็จะได้เลขเด่น 4 27 บวก 8 เป็น 35 ก็จะได้เลขเด่น 5 ผลการออกเลขท้าย 2 ตัวล่างคือ 15 เข้าเลข 5 แล้วครับ หลักหน่วยล่างเป็นงวดที่ 1 ต่อไปเป็นงวดที่ 1 เดือน 2 ปี 64 ก็จะใช้ผลของงวดก่อนหน้านั้น คืองวดวันที่ 17 เดือน 1 ปี 4 8บวก4เป็น12 12บวก5เป็น17 17บวก6เป็น23 23บวก6เป็น29 29บวก6เป็น35ก็จะได้เลขเด่น5 29บวก7เป็น36ก็จะได้เลขเด่น6 29บวก8เป็น37ก็จะได้เลขเด่น7ผลการออกเลขท้าย2ตัวล่างคือ97เข้าเลข7นะครับหลักหน่วยล่างเป็นงวดที่2ผมข้ามไปงวดที่16เดือน4ปี64เลยนะครับ ก็จะใช้ผลของงวดก่อนหน้านั้นคืองวดที่1เดือน4ปี64 7บวก2เป็น9 9บวก0เป็น9 9บวก5เป็น14 14บวก5เป็น19 19บวก6เป็น25ก็จะได้เลขเด่น5 19บวก7เป็น26ก็จะได้เลขเด่น6 19บวก8เป็น27ก็จะได้เลขเด่น7ผลการออกเลขท้าย2ตัวล่างคือ5 6เข้าเลข6นะครับหลักหน่วยล่างเป็นงวดที่7ต่อไปเป็นงวดที่1พฤษภาคมที่ผ่านมาก็จะใช้ผลของงวดก่อนหน้านั้นคืองวดที่16เมษายน0บวก0เป็น0 0บวก7เป็น7 7บวก2เป็น9 9บวก2เป็น11 11บวก6เป็น17ก็จะได้เลขเด่น7 11บวก7เป็น18ก็จะได้เลขเด่น8 11บวก8เป็น19ก็จะได้เลขเด่น9ผลการออกเลขท้าย2ตัวล่างคือ18เข้าเลข8นะครับหลักหน่วยล่างเป็นงวดที่8มาดูกันนะครับว่าสูตรนี้เราจะได้เลขเด่นหลักหน่วยล่างงวดที่16พฤษภาคมที่จะถึงนี้ได้แก่เลขอะไรนะครับ เราก็จะใช้ผลงวดก่อนหน้านั้นคืองวดที่1พฤษภา0บวก1เป็น1 1บวก2เป็น3 3บวก3เป็น6 6บวก3เป็น9 9บวก6เป็น15ก็จะได้เลขเด่น5 9บวก7เป็น16ก็จะได้เลขเด่น6 9บวก8เป็น17ก็จะได้เลขเด่น7ดังนั้นสูตรนี้เราจะได้เลขเด่นหลักหน่วยล่างงวดที่16พฤษภาคม ที่จะถึงนี้ได้แก่เลข5เลข6แล้วก็เลข7นะครับปกติในแต่ละงวดผมจะลงคลิปไว้ประมาณ16คลิป ได้แก่คลิปเลขเด่นปักหลักหน่วยล่าง เลขเด่นปักหลัก10ล่างเลขเด่น2ตัวล่างปักหลักหน่วยบนปักหลัก10บนปักหลักร้อยบนปัก2ตัวบนแล้วก็3ตัวบนแล้วก็มีเลขดับปักหลักหน่วยล่างปักหลัก10ล่าง2ตัวล่างปักหลักหน่วยบนปักหลัก10บนหลักร้อยบน2ตัวบนแล้วก็เลขดับ3ตัวบน ถ้าเพื่อนๆสนใจไม่อยากพลาดในคลิปต่างๆเหล่านี้ก็ให้กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งนะครับ เพราะว่าเวลาผมลงคลิปใหม่ก็จะมีการเตือนไปยังเพื่อนๆ แล้วก็ถ้าอยากจะให้คลิปนี้อยู่นานๆ ก็รบกวนช่วยกดไลค์กดแชร์ บอกต่อไปยังให้คนที่รู้จักด้วยนะครับ จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป ขอบคุณ ล่วงหน้าด้วยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งกดแชร์ด้วยนะครับ เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดในการรับชมคลิปต่อๆไป เพราะถ้ามีคลิปใหม่ก็จะมีการแจ้งเตือนไปยังเพื่อนๆนะครับ สุดท้ายขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ สวัสดีครับ